ติดดาวไทม์แอนฟิลด์ครับติดดาวหน้าช่องนาเชียร์เอามาฝากพี่ๆในค่ำคืนนี้ครับและหนึ่งคู่ขอหยิบยกมาเป็นคู่ของฝรั่งเศสพบกับเบลเยียมครับแต่ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์ครับพี่ๆครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ชื่นชอบแนวทางการทำทีมของไทม์แอนฟิลด์ครับและอยากจะเข้ามาตามตัวติดดาวตัวเน้นตัววีหรือชุดของไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟที่เราเสิร์ฟกันทุกๆวันครับติดตามได้ใน Academy ของไทม์แอนฟิลด์ครับ @tm09 ครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้ามาด้วยนะครับ ฝรั่งเศสครับผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายมาด้วยการที่พวกเขาเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม D ครับส่วนทางด้านของเบลเยียมเองก็เป็นรองแชมป์กลุ่ม E เช่นเดียวกันครับ โดยฝรั่งเศสผลงานภาพรวมของดีเดเดชองครับระยะหลังก็ถือว่าไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่เพราะ 2 เกมหลังนั้นเป็นการเสมอคู่แข่งมาทั้ง 2 เกมเลยครับโดยเกมนี้จะมีทางด้านของเอ็นโกโรกองเต้อองตวนกิสมันมาคัสตูรามคิริยันเอ็มบัปเป้เป็นแกนหลักสำคัญละครับส่วนฝั่งของเบลเยียมของกุนซือโดมินิโกเตเลสโกครับพาทีมเข้ารอบมาได้แบบหวุดหวิดครับทำให้ตลอด 3 เกมกับทุกรายการพวกเขาทำได้แค่ชนะมา 1 เกมเท่านั้นครับ โดยเกมนี้จะมีทางด้านของเยเรมี่โดกูเควินเดบรอยเลอันทอสซานและโรเมโรลูกากูเป็นแกนหลักสำคัญของเบลเยียมละครับดูแล้วเกมนี้ถ้าเทียบกับขุมกำลังเบลเยียมอาจจะไม่ได้เป็นรองทางด้านของฝรั่งเศสสักเท่าไหร่นะครับแต่จากฟอร์มการเล่นของภาพรวมครับยังคงลูกผีลูกคนซึ่งถ้าเทียบกันด้วยระบบการเล่นจริงๆแล้วฝรั่งเศสยังคงทำได้ดีกว่านะครับฉะนั้นแล้วครับวัดกันจริงๆแล้วนะครับอยากให้พี่ๆไปเชียร์ทางด้านของฝรั่งเศสดูแล้วพิเศษใส่ไข่ครับพี่ๆครับส่วนติดดาวตัวอื่นจะเป็นอะไรครับอีกคู่หนึ่งเวลา 2:00 ตรงไทม์แอนฟิลด์จะให้ไปเชียร์ที่คู่ไหนติดตามได้ใน Academy ของ ไทม์แอนฟิลด์ เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ลากันก่อนครับพี่ครับสวัสดีครับ